ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ย้อนกลับไปเมื่อยุคสมัยของจีนโบราณ ซึ่งยังปกครองด้วยระบอบกษัตริย์อยู่ มีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นคหบดีผู้มั่งคั่งบ้านหลังนี้มีลูกสาวสวยอยู่3คน ซึ่งมีความงามเลื่องลือไปทั่วหล้า แต่นิสัยของลูกสาวบ้านนี้ก็แตกต่างกันไป อาเหมยและอาหลิน ลูกสาวคนโตและคนรอง มีนิสัยที่ค่อนข้างหลงตัวเอง และชอบที่จะดูถูกคนอื่น และมองคนอื่นที่เปลือกนอกเท่านั้น ส่วนอาซินเป็นลูกสาวคนสุดท้องที่มีจิตใจเมตตาอารี ผิดกับพี่สาวทั้งสองคน ด้วยเหตุที่ทั้งสามพี่น้องมีรูปร่างหน้าตางดงาม จึงมีหนุ่มน้อยใหญ่มาขอจนหัวกระไดบ้านไม่แห้ง แต่สาวทั้งสามก็ยังไม่ได้ออกเรือน สาเหตุประการหนึ่งก็คือ พี่สาวทั้งสองเป็นคนที่ช่างเลือกนัก ติว่าคนนี้หน้าตาไม่ดีบ้าง ส่วนคนนี้ก็ไม่ร่ำรวยบ้าง ส่วนอาซินก็ช่างเลือกเหมือนกัน แต่นางจะเลือกผู้ชายที่ขยันขันแข็ง อดทน และมีจิตใจงามมาเป็นคู่ ทั้งสามพี่น้องอยู่กันมาจนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นเวรของอาเหมย พี่สาวคนโตไปตักน้ำที่ลำธารเพื่อมาใช้ นางก็หาบถังทองออกไป แต่เมื่อออกมาที่หน้าประตูก็เจอกับยาจกซอมซ่อคนหนึ่งนอนขวางทางอยู่ ด้วยความรังเกียจ นางก็เอ่ยปากไล่ยาจกคนนั้น เจ้ายาจก เจ้ารู้หรือไม่ว่า เจ้ากำลังนอนขวางทางข้าอยู่ ขอให้เจ้ารีบออกไปโดยเร็ว ไม่ทราบว่าท่านแม่นางจะรีบไปไหนกันเหรอ ตัวข้านี้ไม่มีแรงที่จะลุก หากท่านจะกรุณาก็ช่วยพยุงข้าที ยาจกตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนระโหยโรยแรง ทำให้อาเหมยเบะปากด้วยความไม่พอใจ พยุงเจ้างั้นหรือ ข้าไม่มีทางทำเยี่ยงนั้นแน่ เจ้าจงรีบถอยไป มิเช่นนั้นข้าจะก้าวข้ามเจ้าไป เมื่อยาจกได้ยินเช่นนั้นก็เลยกล่าวตอบไปว่า ให้นางข้ามเขาไปเสียเถิด เพราะอย่างไรเขาก็ไม่มีแรงพอที่จะลุกไปไหนได้ เมื่ออาเหมยได้ยินดังนั้นจึงก้าวข้ามไปโดยไม่สนใจไยดียาจกคนนั้นเลย พอวันรุ่งขึ้นก็เป็นคราวของอาหลินลูกสาวคนรองไปตักน้ำ และอาหลินก็เจอกับยาจกคนเดิมนอนขวางประตูอยู่ นี่เจ้า ออกไปจากหน้าประตูบ้านข้าเดี๋ยวนี้ ข้ากำลังจะรีบไปตักน้ำ เสียงของอาหลินสอแววดูถูกเต็มที่ ข้าไม่มีแรงที่จะเดิน หากว่าท่านจะก้าวผ่าน ก็ขอให้ข้ามตัวข้านี้ไปเถิด อาหลินเองก็ไม่ลังเลเลยที่จะเดินข้ามยาจกที่นางคิดว่าต่ำต้อยไปตักน้ำ เพราะนางคิดว่าคนพวกนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆที่นางจะมาใส่ใจด้วยซ้ำ พอวันถัดไปก็เป็นเวรของอาซินต้องออกไปตักน้ำ นางหยิบถังหยกแบกขึ้นบ่า แล้วก็เดินออกไป แล้วนางก็เจอกับยาจกคนเดิมกำลังนอนขวางประตูอยู่ ท่านตื่นเถิด ขอให้ท่านจงขยับตัวไปอีกทาง อาซินพูดกับยาจกด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลชวนฟัง ข้าไม่มีแรงแล้ว ขอให้ท่านเดินข้ามข้าไปเถิด ยาจกกล่าว อาซินมองยาจกก่อนที่จะส่ายศีรษะปฏิเสธ ข้าไม่สามารถข้ามท่านไปไหนได้หรอก นางพูดดังนั้นจึงค่อยๆเดินอ้อมยาจกออกไปตักน้ำ อาซินตักน้ำจนเต็มถัง จึงจะหาบน้ำกลับไปที่บ้าน หากแต่นางไม่มีใครช่วยยกถังน้ำขึ้นแบก มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีใคร แล้วนางก็สังเกตเห็นยาจกคนเดิมที่ดูหมดเรี่ยวแรงเมื่อสักครู่ เดินมาทางนาง แล้วเขาก็ขันอาสาที่จะช่วยยกหาบน้ำวางบนบ่าให้ แต่จะด้วยให้ความสมจริงหรืออย่างไรไม่ทราบ ยาจกวางหาบน้ำไม่พอดี ทำให้ถังหยกแตก ตายละ ท่านพ่อจะต้องตีข้าแน่ๆ อาซินเอ่ยครวญ น้ำตาปริ่มจะไหลออกมา เจ้าจะร้องไห้ไปใยกับอีกแค่ถังใบเดียว เมื่ออาซินได้ยินยาจกพูดเยี่ยงนั้นก็ร้องไห้ออกมาใหญ่เลย เพราะถังน้ำนั้นเป็นถังหยก หาซื้อได้ไม่ง่าย ข้าซื้อให้เจ้าใหม่ก็ได้ เจ้าลองหันมาดูสิว่าใบนี้เหมือนกับของเจ้าหรือเปล่า พออาซินหันกลับไปมอง ก็แทบจะอุทานออกมา เหมือนกับยาจกผู้นี้มีมนต์วิเศษ เพราะว่าถังใบที่แตกไปนั้น กลับมางดงามเหมือนเดิม ท่านผู้อาวุโส ข้าเป็นหนี้บุญคุณท่านแล้ว ท่านมีอะไรที่ข้าสามารถช่วยเหลือได้ขอให้บอก นางกล่าวอย่างยินดี น้ำตาบนใบหน้าก็เหือดแห้งไปหมดแล้ว ถ้าเช่นนั้น ในคืนนี้ข้าขอนอนที่ห้องครัวของบ้านเจ้าจะได้ไหม เมื่อสิ้นคำของยาจก อาซินก็ต้องคิดหนัก เพราะติดที่มารดาของนางที่รังเกียจคนยากจน หากว่าคนที่บ้านของเจ้าไม่ยอม ก็ให้ของนี้แก่เขาเถิด ยาจกเอ่ยสำทับ พร้อมกับหย่อนของลงในถังน้ำ พร้อมกับเดินจากไป เมื่อกลับมาถึงบ้านอาซินก็เอ่ยบอกกับมารดา เพื่อขออนุญาตให้ยาจกผู้นั้นเข้ามานอนในบ้าน ทีแรกมารดาไม่ยอม แต่พอนางหยิบแหวนที่ยาจกใส่เอาไว้ในถังน้ำออกมา แม่ของนางก็น้อมรับด้วยความยินดี ในยามเช้า บิดาของนางและแม่ของนางทั้งสาม ก็เห็นว่าลูกสาวทั้งสามคนมีอายุพอสมควรที่จะออกเรือนแล้ว จึงเอ่ยปากถามลูกสาวทั้งสาม ว่าต้องการใครมาเป็นคู่ครอง ข้าต้องการแต่งงานกับเศรษฐี อาเหมยลูกสาวคนโตกล่าว ข้าต้องการแต่งงานกับลูกชายขุนนางใหญ่ อาหลินลูกสาวคนรองกล่าว พอมาถึงอาซิน นางก็นั่งนิ่งเงียบด้วยจนปัญญา จนทำให้ยาจกเอ่ยแทรกขึ้นมา แม่นางซินมีจิตใจอบอ้อมอารี ข้าขอเป็นพ่อสื่อให้แก่เจ้าเหวินอี้ด้วยเถิด ข้าขอรับรองว่าเจ้าเหวินอี้เป็นคนดี ทีแรกอาซินจะปฏิเสธ เพราะไม่รู้จักชายผู้นี้ แต่พอยาจกผู้นี้รับรองเป็นมั่นเป็นเหมาะ ทำให้นางรับปาก ท่ามกลางการคัดค้านของบิดามารดา และการเย้ยหยันของพี่สาวทั้งสอง เมื่ออาซินรับปากแล้ว ยาจกก็เอ่ยลา โดยบอกกล่าวให้อาซินเดินไปตามสัญลักษณ์ที่ตนทิ้งเอาไว้ แม้ว่าบิดามารดาจะขับไล่อาซินออกจากบ้านหากว่านางไปหาเจ้าเหวินอี้ แต่อาซินก็ตัดสินใจที่จะเดินไปตามสัญลักษณ์ดังกล่าว นางเดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เห็นฝูงเป็ดไก่พร้อมคนเลี้ยง จึงได้เอ่ยถามออกไป ไม่ทราบว่าท่านเห็นยาจกคนหนึ่งเดินผ่านมาทางนี้ไหม ข้าไม่เห็นยาจกแม้แต่คนเดียว มีเพียงเจ้าเหวินอี้ผู้เป็นเจ้าของเป็ดไก่ทั้งหมดนี้เดินผ่านไป เมื่อได้รับคำตอบ นางก็เอ่ยคำขอบคุณพร้อมกับเดินไปตามทาง ไม่นานนักก็เจอกับคนเลี้ยงโค และไม่ทราบว่าพี่ชายเห็นยาจกคนหนึ่งเดินผ่านมาแถวนี้บ้างหรือเปล่า ไม่ ข้าเห็นแต่เจ้าเหวินอี้ผู้เป็นเจ้าของโคฝูงนี้เดินผ่านไปทางโน้น อาซินรับคำก่อนที่จะเดินไป ตอนนี้นางแน่ใจว่าเจ้าเหวินอี้กับยาจกคือคนคนเดียวกันอย่างแน่นอน นางเดินไปไม่นานก็เจอกับคนเลี้ยงม้ากับฝูงม้าใหญ่ ไม่ทราบว่าท่านเห็นยาจกเดินผ่านมาแถวนี้บ้างหรือไม่ นางถามอีกรอบ ไม่ ข้าเห็นแต่เจ้าเหวินอี้เดินผ่านไป และเขาก็เป็นเจ้าของฝูงม้านี้ ขอให้ท่านเดินไปตามทางนี้เถิด เขารอท่านอยู่ที่ปราสาทแล้ว อาซินเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยดอกไม้สวยงาม และส่งกลิ่นหอมละมุน นางรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสวงสวรรค์ แล้วทันใดนั้นเอง นางก็เห็นปราสาทที่งดงามตั้งอยู่ และเมื่อนางไปถึง ประตูก็เปิดออก พร้อมกับสาวใช้มากมายที่มายืนต้อนรับนาง โดยมีเจ้าเหวินอี้ ชายหนุ่มรูปงามยืนรอนางอยู่ เจ้าชายเหวินอี้ก็เอ่ยปากขอนางแต่งงาน และอาซินก็ตอบตกลง แล้วทั้งสองก็ได้แต่งงานกันที่ปราสาท และครองรักกันเรื่อยมา สุภาษิตเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า การมองคนที่ภายนอกอาจทำให้เราพลาดได้ เพราะบางคนอาจเป็นโจรอยู่ในคราบของสุภาพบุรุษได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอต่อๆไปขอบคุณค่ะ